สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีระเบียบวาระอาทิ รายงานประจำปีของสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงและโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย งบประมาณปีการศึกษาแผนปฏิบัติการและการวางแผนอัตรากำลังบุคลากรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังจัดตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียน เจ็ดร้อยหกสิบแปด คน เน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือการเรียนรู้และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลโรงเรียนระดับคุณภาพดีสถานศึกษาขนาดใหญ่ที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศจิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดีในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเต็มร้อยคะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง คน วิชาภาษาอังกฤษ สาม คน และมีค่าเฉลี่ยคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดอนมะสัง ตำบลดอนมะสัง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีติดตามการเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนายอำเภอห้าอำเภอประกอบด้วยอำเภอสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันอำเภอสองพี่น้องอำเภอบางปลาม้าและอำเภอหนองหญ้าไซและตัวแทนราษฎรเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในจังหวัดสุพรรณบุรีรวมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ชุดเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยให้ได้รับทราบอย่างความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรตำบลดอนมะสังที่ประสบวาตภัย จังหวัดสุพรรณบุรีมีเหตุวาตภัยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝนตกและลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ ห้า อำเภอทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายและราษฎรได้รับความเดือดร้อนรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน ห้าพันสามร้อยสิบหก คน ทั้งนี้ส่วนราชการได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆอาทิจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบสาธารณภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานบุญยฤทธิ์ศรีเจริญเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพราน สี่หกหนึ่งหนึ่ง ขณะทำการลาดตระเวนเพื่อซุ่มเฝ้าตรวจจุดเสี่ยงเหตุเกิดในพื้นที่บ้านบือแนยาโมงหมู่ที่สองตำบลรือสอออกอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานบุญยฤทธิ์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีบวงสรวงและพิธีเจริญพระพุทธมนต์โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีบวงสรวงเทพพยดาครูอาจารย์และเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์มีพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสถานที่จัดสร้างฉากโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกันทดน้ำซึ่งจะจัดแสดงระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนื่องในปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตลอดจนจัดแสดงผลงานสร้างสรรค์ศิลปะที่เกี่ยวเนื่องกับโขนที่เก็บฉากอุปกรณ์ประกอบฉากที่สำคัญและยิ่งใหญ่จำนวนมาก ผู้สนใจสามารถเข้าชมเรื่องราวความเป็นมาของโขนระหว่างวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดแสดงโขนเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามศิลปะของไทยมากว่า ยี่สิบ ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและทรงสนับสนุนการแสดงโขนศิลปะอันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดสืบไป มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงนามความร่วมมือการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่ นายสุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่ระหว่างมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยน้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งภาคอุตสาหกรรมและชุมชนรอบข้างร่วมกันพัฒนาระบบการบริหารจัดการน้ำของประเทศให้เกิดเสถียรภาพและมีความมั่นคงต่อความต้องการใช้น้ำในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม ทั้งสามหน่วยงานจะร่วมกันดำเนินการให้เกิดความเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนพัฒนาและประยุกต์ใช้คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติสำหรับการบริหารจัดการน้ำให้เกิดการพัฒนาต้นแบบการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่รวมถึงการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ